หากมันมีแต่ดอกน้อยๆมันมีดอกใหญ่อะนะคะปีนี้ฝนมันแรงมันแรงหลายฝนตั้งแต่ต้นปีหญ้านี่ตายไปเบิดนี่แถวนี้เนี่ยเบิ่งเด้อค่ะนี่ใส่เบิ่งนี่เนี่ยแถวนี้นี่หญ้าตายเบิดเลยเนี่ยนี่บัดตานี้พอฝนตกลงมากะเอ่อพอได้หญ้ามันก็พอขึ้นเขียวๆแดบัดตานี้เห็ดร่มนะมันก็ขึ้นแต่ก่อนนี่เขาบ่ขึ้นดอกซ้ำนี่แล้วแต่ก่อนขึ้นดอกซ้ำหมวกนี่ บัดตานี้มันแรงหลายเขาก็เลยบ่ นั่นนะคะก็เลยดอกบ่ใหญ่ปีนี้นะ เลยมาเบิ่ง จักหน่อยหนึ่ง Pa Duern ก็สิเก็บไป เฮ็ดปนมือแรงนี่ล่ะเอามาปนเฮ็ดกินมือแรงลองเบิ่งแต่มันแซ่บอยู่เด้อค่ะเห็ดเออร่มเนี่ย แต่ดอกใหญ่ๆนั่นเขาจะเอาไปทอดกินคือคือเขาทอดหมูเนี่ยค่ะแต่ดอกน้อยเนี่ยก็คือสิเอาไปแกงหรือว่าสิเอาไปเอ่อ อ่าเห็ดปนเห็ดซุปอีหยังจังซี่นะคะ ค่ะไปไปหากันต่อโอ้นี่เห็นแล้วล่ะนี่มามาค่ะมาจะให้เบิ่งอีกเนาะค่ะเนาะ พี่น่ะค่ะพุ่นน่ะ พุ่น เบิ่งเด้อค่ะพุ่นน่ะ นี่ค่ะนี่เบิ่งดูนี่อันนี้ก็แม่นค่ะนี่นี่ก็แม่นค่ะนี่ เดี๋ยวตัดเอาก้อนจักหน่อยนึงนี่ อืม นี่ อันนี้ก็แม่นค่ะนี่ เห็ดร่มค่ะ อืม พุ่นน่ะ พุ่นก็แม่นพุ่นน่ะเบิ่ง จะให้เบิ่งเด้อค่ะพุ่นน่ะพุ่นแม่นทั้งนั้นเลยนะคะนะ พุ่น ทุกปีเกิดหลายกว่านี้อีกเด้อพุ่นน่ะขาวๆพุ่นน่ะเห็นบ่ขาวจุปุ๊จิปิอยู่พุ่นน่ะแม่นทั้งนั้นล่ะนี่ ไปสิพาไปเบิ่ง นี่ โอ้ยหลายเติบอยู่ค่ะ เป็นจุ่มๆอยู่นี่ อืม อันนี้เห็ดเบี้ยค่ะกินบ่ได้นี่อันนี้นี่ มองค่ะนี่นี่เพิ่งค่ะนี่ นี่ค่ะพุ่นน่ะ ชี้หาดอกเลี้ยงกันจุ้ยมุ้ยอยู่พุ่นน่ะ พุ่น เห็ดร่มทั้งนั้นเลยนะคะนี่นี่ อืมพุ่นน่ะ อืม พุ่นน่ะล่ะ เป็นกุ้มๆอยู่ค่ะ ว่า ไปค่ะจิพาไปเบิ่งอีกนี่มองนี่เห็นขาวๆอยู่นี่เห็นบ่คะนี่ ขาวๆนี่ก็แม่นเด้อค่ะนี่นี่ อืม โอ้บ่แม่นอันนี้มันเห็ดอีหยังเขานี่นี่ อันนี้มันก็เห็ดอีกอย่างนึงจักว่าเห็ดอีหยังดอกนี่ เห็ดอีหยังนี่เบิ่งแหน่เดี๋ยว ปาดเบิ่งก่อน ฮึ กินได้บ่เนาะค่ะนี่นี่เห็ดจังซี่นี่ นี่ คือจาวบักพร้าวเนี่ย พี่น้องเอ้ยเบิ่งดู เออ มึงดู นี่ เฮ็ดหยังคะนี่ มันเป็นหน่วยยังสิแม่นี่ เดี๋ยวจับเบิ่งจักหน่อยกันนี่ พุ่นน่ะ ฮะ คือเจ้าบักพร้าวเนี่ย เฮ็ดอีหยังคะนี่ บ่ฮู้จัก กินก็บ่เป็นเด้อค่ะนี่ เฮ็ดอีหยังน้อนี่ เอาไว้นี่ละบ่เอาเข้าไปดอก <laughs> เฮ็ดเพิ่นจะแหลกมุนอุ้ยปุ้ย <laughs> พอเด็กน้อยมาเตะเล่นดอกนะพุ่นน่ะก่อมันอยู่พี่เนี่ยพี่ก่อเก่ามันนั่นนี่ จักผู้ใดมาเตะเล่นเนาะค่ะนี่ เด็กน้อยละมั้ง คือสิว่าลูกฟุตบอลละมั้งท่า <laughs> นี่ค่ะจะพามาเบิ่งอีกจุ่มนึงนี่เนี่ย นี่ก็แม่นเด้อค่ะนี่ นี่ก็แม่นค่ะเห็ดร่มทั้งนั้นล่ะนี่เห็ดร่มน้อยๆ โอ้ยแปลกบ่เคยเห็นเห็ดร่มน้อยป่านนี้แต่ก็กินได้ค่ะนี่ ไอเดือนก็เอามาหลายเติบยังมื้อนี้ก็ได้ ก็จะไปเฮ็ดซุปเห็ดกิน เฮ็ดซุปเห็ดแด่เห็ดป่นแน่นี่ค่ะนี่นี่ นี่ก็สิเอาอยู่ดอกนี่สองอันนี่ ดอกนี่ก็สิเอาอยู่นี่ ให้นี่ไว้ก่อน นี่อีก นี่ กำลังตุ่มๆอยู่ ป่นกิน ป่นได้จักถ้วยหนึงก็พอแล้วเนาะมื้อนี้โอ้ยเบิ่งดูค่ะนี่ค่ะนี่ก็แม่นเด้อค่ะนี่นี่ พุ่นน่ะ โอ้ยเบิ่งดูค่ะนี่พุ่นน่ะเพื่อ ดอกกระบานงามๆ <laughs> เห็นบ่ค่ะ เพื่อ อืม เพื่อ โอ้หลายเติบอยู่ อืม ดูสิคะนี่เห็ดร่มค่ะเบิ่งเด้อค่ะนี่เห็ดร่ม ปีนี้หักดอกน้อยๆอยู่ดอกบ่ใหญ่แต่ Pa Duern จะเอาไปตำน้ำพริกเอาไปป่นเห็ดมื้อแลงนี่กินนี่ จะลองไปป่นกินอยู่จักหน่อยนี่ค่ะนี่นี่อีกดอกหนึงค่ะนี่ หลายอยู่ค่ะเห็ดเอเห็ดร่มปีนี้แต่หักดอกบ่ใหญ่คือทุกปีเนาะ นี่ค่ะนี่ลองเบิ่งดูค่ะ ว้า ก็ดอกงามๆอยู่ได้ล่ะสวยๆ แต่ปีนี้ Pa Duern จะ เก็บเอาเฉพาะดอกน้อยๆเนาะค่ะนี่ดอกน้อยๆจังซี่นี่นี่ ดอกตุ่มๆนี่ จะเอาไปเฮ็ด ป่นมื้อแลงนี่ค่ะ นี่อีกดอกหนึงค่ะนี่ก็แม่น นี่ค่ะ นี่ นี่สิ ไปหาไปอีกวืดนึงค่ะหาอีกจักหน่อยกัน หลายเติบอยู่ค่ะนี่ Pa Duern เห็นน่ะ ไปค่ะ โอ้ยท่านผู้ชมค่ะ อันนี้ก็เป็นเห็ดร่มเด้อค่ะนี่ นี่ดอกเขานี่เขาจะเป็นแบบยางใหญ่เลยเด้อค่ะเนี่ยขันใหญ่ขึ้นมาเลยบานซ้ำหมวกเลยนี่ อันนี้เขายังน้อยๆอยู่ค่ะนี่นี่ เพิ่งดูค่ะนี่พุ่นน่ะ เพิ่งมาเจอนี่สามสี่ห้าหกดอกพุ่นน่ะค่ะนี่เบิ่งดูนี่ พุ่นน่ะอีกอะพุ่น พุ่นน่ะ อืมนี่ อันนี้ อันนี้ยางใหญ่เลยเด้อนี่คันว่าบานนี่โอ้โหซ้ำหมวกพุ่นเด้อนี่ค่ะนี่พุ่นน่ะ นี่พี่อีกค่ะนี่นี่อีกกลุ่มหนึงพุ่นน่ะเนี่ย โอ้ค่ะเขาบานใหญ่เลยสิมาทายให้เบิ่งเด้อค่ะนี่ อันนี้คือสิบ่เอาไปแต่สิเอาไว้นี่ล่ะเอาไว้ให้เขาใหญ่เลยสิมาทายให้เบิ่งใหม่นี่ค่ะนี่นี่จังสี่เลยได้อนี่ นี่โอ้โหนี่ใหญ่คักได้อนี่คันเขาบานแล้วนี่โอ้สี่ดอกห้าดอกพุ่นน่ะนี่อีกดอกนึงนี่ค่ะนี่ นี่น้อยๆนี่นี่ก็แม่นได้อนี่นี่ อันนี้น้อยๆนี่ก็แม่นอันนี้ก็แม่นนี่ค่ะนี่ โอ้ยเบิ่งดูพุ่นน่ะ ขึ้นเป็นจุ่มอยู่ อันนี้เนี่ยก็เป็นเห็ดร่มคือกัน แต่คันว่าเขาใหญ่นี่ป๊าดใหญ่คักอีหลีนะคะใหญ่ซ้ำหมวกเลยได้อนี่ โอ้ยเบิ่งดูพุ่นน่ะ ยางมานึกว่าสิบ่ได้เจอเขาอุ้ยก็เห็นลายอยู่ตัวละนี่ก็ได้เบิ่งดู นี่ พุ่นน่ะ อันนี้ก็แม่นนี่พุ่นน่ะ พุ่นก็แม่นสามดอกสี่ดอกเลี้ยงกันเจยปุ้ยอยู่พุ่นน่ะพุ่นน่ะ เบิ่งดู แต่อันนี้สิบ่เอาเขาไปแล้วก็สิเอาไว้นี่ก่อนบัดทาเขาใหญ่แล้วจังสิมา เบิ่งใหม่นะคะ จักผู้อื่นสิเอาไปคือบอกกับบ่จักแต่ก็ยาเถอะผู้ใดสิเอาไปก็ได้แต่สิบ่เอาไปดอกค่ะมื้อนี้